สวัสดีครับคุณมุดบอยสวัสดีครับพี่ครับสวัสดีครับ ได้ความรู้มาก ขอบคุณครับ ถ้าถูกใจก็มอบรางวัลมาหน่อยนะครับ <laughs> นะฮะมอบอะไรมาเป็นรางวัลแรงใจด้วยครับเพราะว่า ได้ความรู้ฟรีๆไปเยอะ ส่งไอติมมาให้ครับขอบคุณครับไอติมก็ทานได้ครับ อ่ะ คุณ นาจา ถามว่า ให้เช่าห้องพักแล้ว คนเช่าหนีไม่จ่ายค่าเช่า แต่ในห้องมีของมีค่าเอามีของเขาอยู่ เจ้าของ เอาของมีค่า เดี๋ยวขออ่านจดนิดนึง ให้เช่าห้องพักแล้วคนเช่าหนี ไม่จ่ายค่าเช่าแต่ในห้องมีของ ในห้องมีของ เขาอยู่ เอาของเขาไป แจ้งข้อหาอะไรนะครับเดี๋ยว ถ้าเราเอาไปใช่ไหม ผมอธิบายอย่างนี้แล้วกัน คือเรามีบ้าน นะครับมีคนมาเช่าบ้านเรา แล้วปรากฏว่า เขาต้องจ่ายค่าเช่าแต่เขาไม่ยอมจ่ายค่าเช่า แต่ปรากฏว่าเขาหนีไปแต่ทีนี้มันมีของ ของเขาอะ ยังอยู่ในห้องเช่านั้น แล้ว เราจะทำอย่างไรเมื่อเป็นเจ้าบ้านเป็นห้องเช่าเจ้าของเช่า เราจะปล่อยห้องเช่าให้อยู่อย่างนี้ เราก็เสียประโยชน์ เราก็เสียประโยชน์ในทรัพย์สินห้องเช่าที่เราจะสามารถที่แสวงหาทรัพย์สินค่าเช่าของเราต่อไปได้
มันไปฟ้องศาลปกครองแล้วแหละ
แต่ทีนี้ จะทำอย่างไรกับของของเขา
ถึงมันบอกให้มึง
ประการแรกเลยผมแนะนำเลย
เพิ่มเติม
หนึ่ง ตรวจสอบทรัพย์สินเขาก่อน มีอะไรบ้าง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บตรวจสอบแล้ว ตรวจสอบเขียนบันทึกไว้ แล้ว นำบันทึกเหล่านั้นถ้ามีกล้องกันเก็บภาพถ่ายภาพเก็บเลยฮะถ่ายเก็บภาพเก็บสิ่งของทั้งหลายเอามารวมแล้วถ่ายภาพเก็บไว้แล้วทำบันทึกไป ที่ไหนฮะ โรงพักสน.สภ.ที่อยู่ในเขต ไปลงประจำวันไว้ ไปลงประจำวันใดนะครับว่า นะครับเป็นหลักฐานไว้ว่า ห้องนี้ใครเช่าชื่ออะไร นะครับ แล้วไม่จ่ายค่าเช่า นะครับหายไปแต่ของในห้อง มีรายการดังนี้ลีดออกมาเลยปุ๊บ นะ เราเจ้าของ ขอ เก็บทรัพย์สินนี้ออกจากห้องแล้วไปไว้ ในที่อื่น เก็บไว้ในที่อื่น เพราะเรามีความจำเป็นที่จะต้องใช้ห้องให้คนอื่นเช่าเพื่อหารายได้ของเรา เป็นการใช้ทรัพย์สินของเรา ตามปกติ ส่วน ค่าเช่าไอ้สิ่งของนั้นเอามาไว้ข้างนอกและประเมินราคา นะครับประเมินราคาเลยครับตีเป็นราคา นะครับทรัพย์สินมีได้ เท่าไหร่ประเมินราคากับค่าเช่า ประการสำคัญหนึ่งคือ ในสัญญาทำสัญญาเช่าบ้าน เช่าห้อง ให้เขียนเรื่องของการยึดเหนี่ยว สิทธิ์ในการยึดเหนี่ยวทรัพย์ ในกรณีที่ผู้เช่าผิดสัญญาไม่จ่ายค่าห้อง แต่มีทรัพย์สินของผู้เช่านั้นอยู่ในห้องอยู่ นะ ในกรณีที่ติดต่อแล้วหรือไม่สามารถที่จะ ดำเนินการได้นะครับข้อใช้มีการ ขอจำหน่าย จำหน่ายคือจริงๆสิทธิ์เราไม่มีนะแต่เราเนี่ยฮะ ต้องเขียนให้เขายอมรับ ว่าถ้าคุณไม่จ่ายค่าเช่าแล้วก็มีทรัพย์สินอยู่ นะเจ้าของห้องเช่า นะครับอาจ ขอใช้สิทธิ์ในการยึดเหนี่ยว นะยึด ทรัพย์สินเหล่านั้นเพื่อมาชำระค่าเช่าได้ อันนี้ไม่ค่อยมีนะ ผมหาช่องว่างให้ แต่คุณจะไปทำวิธีกันนั้นคุณต้องผ่าน กระบวนการนะครับไปบันทึกเป็นหลักฐานและสัญญาการเช่าห้องต้องปรากฏชัดเจนนะครับในเรื่องของสิทธิยึดหน่วงทรัพย์สินที่ ของผู้เช่า ที่ค้างค่าเช่าบางคนค้างอยู่3 เดือนเนี่ย ใช่ไหม ค่าเช่านะฮะเดือนละ 2,000 เดือนละ 5,000 สมมตินะ 15,000 แต่ของเขามีอยู่ประมาณ 2-3 พัน นะฮะมันเกลื่อนกลืนกันได้ แต่ สัญญาการเช่าต้องปรากฏชัดเจนนะครับว่าเรามีสิทธิ์ที่จะขอยึด ทรัพย์สินเหล่านี้ มาเพื่อ ดำเนินการนะครับเป็น ค่าใช้จ่ายหรือค่าค้างกับการเช่าห้องได้ นะครับผมแนะนำนะฮะแล้วเอาไปลงประจำวันไว้ ที่โรงพักในพื้นที่ของท่านนะครับเพื่อเป็นหลักฐานนะครับว่าเราดำเนินการโดยชอบด้วย กฎหมายและเป็นไปตามเรื่องของสัญญา นะเป็นเรื่องของสัญญานะครับ โอเคนะฮะ The Police Magazine สวัสดีครับช่องนิติกรสำนักงานชาตินะฮะช่องตึกก่อนนะครับ ทักทายครับทักทายครับ ค่ะเข้าใจค่ะ <laughs> โอเคครับผมไม่รู้ นะอธิบายให้โอ้โหมารัวๆมากเลยครับ นอนน้อยสวัสดีครับหนูมีเรื่องสอบถามค่ะโดนโกง ให้หลอกโอนตัง400 บาทจะแจ้งความผิดที่ไหนได้ไหมคะ ใครอ่ะ400 บาทจะคุ้มค่าแจ้งความไหม <laughs> คุ้มค่าดำเนินคดีหรือไม่ นอนน้อย400 บาทนะครับสำหรับคนไม่มีตังค์นะก็ถือว่า นะค่าอาหารได้หลายวันนะ ก็ลองดูนะครับ แล้วรู้ไหมนะครับว่าคนที่หลอกเราคนที่ไหนเราโทรขอคืนได้ไหมเจรจาดีๆนะแต่แจ้งความแจ้งได้ครับ ตังนะครับถือเป็นทรัพย์แต่ทีนี้มันเป็นเรื่องของการฉ้อโกงด้วยนะฮะ ก็ไปแจ้งความได้ครับ ที่โรงพักที่ไหนฮะ ไปได้เลยครับสวัสดีครับ คุณเอกนะครับสวัสดีครับ ได้ดอกกุหลาบมาหลายดวงนะครับทั้งกุหลาบทั้งหัวใจส่งมาเลยครับ จะเอาของออกเอาได้ครับ ได้ครับ แต่ทำบันทึกก็ดีๆนะครับทำบันทึก แล้วก็ตรวจสอบทรัพย์สินว่ามีอะไรบ้างนะครับ คุณเบนซ์ถามว่าสวัสดีค่ะหนูมีเรื่องสอบถามค่ะ ประมาณ 5:30 น.มีเงินและข้อความเข้ามา 1,000 บาท มันเป็นแอปเงินกู้เถื่อน เอาแล้วเข้ามาที่คุณได้ไง คุณเคยไปเข้าไปในระบบของเขาไหม นะฮะ คุณเคยเข้าไป ขอใช้บริการหรือกู้เงินอะไรจากเขาไหม ถ้าไม่เคยทำวิธีการแรก ติดต่อธนาคารที่โอนเข้ามา ที่โอนเงินตัวนี้เข้ามานะ บอกให้เอาเงินคืนไป เอาเงินตัวนี้คืนโอนคืนไป เราไม่ประสงค์จะรับ ให้ธนาคารโอนเงินตัวนี้กลับไปที่เจ้าของแอปตัวนั้นเลย อย่าไปเก็บไว้ไม่ใช่ลาภลอย มันเป็นลาภมิควรได้ แล้วมันจะมีปัญหาตามมา เดี๋ยวไอ้แอปมันจะอ้างว่านี่แหละ ก็ผมโอนไปแล้วคุณใช้เงินผมมาแล้ว นะปัญหาของการทวงหนี้จะตามขึ้นมาและดอกเบี้ยประเภทนี้มันดอกเบี้ยประเภท บานไม่รู้จักโรยอะนะ ไม่เคยหุบดอกเบี้ยพวกนี้มันจะบานปุ๊บปุ๊บปุ๊บผมแนะนำนะครับว่าถ้า 5:30 มีเงินเข้ามานะครับ 1,000 บาทให้ธนาคารนั้น ดึงเงินกลับไปคืน ให้แอปกู้เถื่อนเอาไปเลยนะครับ และที่สำคัญนะฮะลงประจำวันด้วย ไปลงประจำวันที่โรงพักเป็นหลักฐานด้วยครับ สวัสดีครับตชด500ที่กำลังจะเปิดสอบได้เปิดสอบ มีหลักสูตร6 เดือน มีฮะมี นะครับมีหมดครับมีกระบวนการฝึกอยู่แล้วครับอบหลักสูตรตปสนะฮะมีฮะ ใช่ไหม นี่ไง ผมบอกแล้วเนี่ยประเภท นี่นะคือกระบวนการเรียกว่า เรียกไง ฉ้อโกงเราโดยใช้วิธีการแบบนี้แล้วพอเราไม่จ่ายปั๊บมันก็จะเล่นงานเอา เราไปประจาน นะทำให้เกิดความเสียหายดังนั้นนะครับบอกเลยครับว่า ไปแจ้งความไปลงประจำวันไว้เป็นหลักฐานนะฮะแล้วไปบอกธนาคารนะครับ 1,000 บาทเนี่ยโอนคืนกลับไปเลยเราไม่เคยมีนิติสัมพันธ์ไม่เคยไปกู้เงินอะไร นะฮะ นี่แหละฮะคุณเบนซ์นะฮะนี่เป็นประสบการณ์ที่วิธีการแบบนี้นะฮะ มันใช้มาเยอะ แอปเงินกู้เถื่อนๆมันใช้มาเยอะมาก นะครับใช้เยอะใช้วิธีการหากินแบบนี้นะฮะ คืนเลยฮะเอาไปคืนธนาคารเลยฮะ นะครับ
มีหนวดหน่อยมีหนวดเลย
บอยสวัสดีครับท่านบอยรุ่งเรืองทรัพย์ สบายดีนะบอยนะ ไม่ค่อยได้คุยกันในช่วงนี้อาจารย์ก็ภารกิจเยอะ คุณ SSK บอกว่าเพิ่งได้ดูคลิปเมื่อวานพอดีที่เจ้าของห้อง มารื้อของห้องที่ข้างค่าเช่า โอเคครับก็โอเคนะฮะถือว่า นะฮะท่านคือห้องเช่ามันเป็นทรัพย์สินของเรา เราก็ต้องการแสวงหาผลประโยชน์จากห้องเช่าของเรา ดังนั้นเมื่อคุณมาเช่าแล้วคุณไม่ชำระค่าเช่าแล้วคุณหายไปอ่ะ และผมจะต้องมาเก็บห้องอย่างนี้ให้ เก็บมารักษาทรัพย์สินของคุณไว้เป็นปี 2-3 ปีเหรอ ค่าจะมันเป็นการใช้สิทธิ์นะครับ ในการที่จะ บริหารจัดการทรัพย์สินของเรา ห้องของเรา ดังนั้นเมื่อจะก็ต้องยกออกไปแต่การยกออกไปก็ต้องไปบันทึกให้มันดีนะครับมีอะไรบ้างก็ตั้งเอาไว้ลงประจำวันที่โรงพักไว้เรียบร้อย นะนี่คือการดำเนินการที่ เขาเรียกว่ามีเจตนานะครับบริสุทธิ์แล้วก็ชอบด้วยกฎหมายเป็นการใช้สิทธิ์ชอบด้วยกฎหมาย นะครับ ขอบคุณครับ รู้ค่ะหนูมีบัตรประชาชน โอเค ทวงดู ถ้าไม่ได้เนี่ย บอกใช่ฉันไปกราบเธอไหม พูดเล่นนะ ก็บอกไปคืนหนูหน่อยครับคืนหนูหน่อยนะฮะไม่มีตังค์กินข้าวแล้ว ขอบคุณครับคุณบอยที่ส่งกุหลาบให้สวัสดีครับขอบคุณครับ ของรางวัลที่ได้ในช่องนี้นะครับ ทุกบาททุกสตางค์เป็นสวัสดิการให้กับนิติกร กลุ่มงานคดีปกครองนะครับ เดี๋ยวผมไปแลกเป็นเงินเท่าไหร่แล้วผมก็เอามาเข้ากองทุนนะครับเป็นอาหารกลางวันอาหารคนชรา <laughs> อาหารคนชราเนี่ย
ตาที่ไหล
น้ำตาจะไหลเลย ถ้าใครถามมานะฮะขอดอกกุหลาบสักดอกนะฮะสักดอก อ่ะสอบถามหน่อยครับ จะสอบไปทำงานที่เกาหลีถ้ามีประวัติเยาวชนจะตรวจเจอไหมอ๋อประวัติเยาวชนจะไม่มีนะฮะเพราะว่า ระเบียบของทวนะครับถ้าเป็นเยาวชนนั้น จะไม่มีการเปิดเผยข้อมูล นะครับไม่มีการเปิดเผยข้อมูลถ้าเป็นเยาวชน นะครับ เพราะตอนนี้ระเบียบทว ตัวใหม่นะฮะแบ่งกลุ่มเป็น3กลุ่ม จัดกลุ่มประวัติ เป็น3กลุ่ม กลุ่มที่1กลุ่มผู้ที่กระทำผิดแต่ยัง ไม่ถูก ยังไม่มีคำพิพากษา นะครับประวัติผู้กระทำความผิด กลุ่มที่2เป็นกลุ่มที่กระทำความผิดแต่ไม่ใช่อาชญากร กลุ่มเหล่านี้เมื่อกระทำความผิดศาลลงโทษ
น่าจะหยิบไป
ว่าทำผิดแต่โทษจำให้รอลงอาญา กลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่ ผู้กระทำผิดแต่ไม่ใช่อาชญากร ข้อมูลจะไม่มีการเปิดเผย
อ่านเนี่ยผมก็ยังไม่ได้อ่าน
ข้อมูลจะไม่มีการเปิดเผยนะครับยกเว้น ถ้า เข้าเงื่อนไขที่มีความจำเป็นจะต้องไปใช้ในกระบวนการตัด สิทธิข้าราชการนะครับสอบราชการงานที่เกี่ยวกับความมั่นคง เรื่องคดีความเรื่องอะไรเนี่ยนะสามารถนำไปใช้ได้ กลุ่มที่3เป็นกลุ่มที่เรียกว่าอาชญากรกลุ่มนี้ถ้าศาลสั่งให้จำคุกจริง กลุ่มนี้นะครับก็จะอยู่ในทะเบียนนะครับ ที่กลุ่มที่3เปิดเผยได้นะครับ ครับ ครับขอบคุณครับบอยครับขอบคุณครับ
แรกเลย
ตังที่โอนมาเข้าธนาคาร ตังที่โอนเข้าธนาคาร ที่หนูไม่ได้ใช้มาเกือบปี เข้าไปดูแล้วแจ้งเตือนก็เห็นไหม ระวังให้ดีนะครับระวังให้ดี นะครับมันเข้าข่าย นะครับจะเล่นงานเรา นะครับ อ้าวไม่ดวงนะครับมาอีกหนึ่งบอกนะครับ คุณบอยให้ได้กุหลาบมาแล้วครับ อ่ะโอเคครับพอสมควรแก่เวลานะครับวันนี้จัดรายการยาวนานมาก นะครับเพราะว่าจะทำลายสถิติเดิมนะครับเมื่อวานมีผู้ชม1,000 กว่าคน นะครับ วันนี้ <laughs> สารวัตรเพชรแอบมองอยู่ นะฮะ
ต้องหาสำนวนเดิมด้วยนะ ไม่อยู่
คุณแมวอยากกินชาเขียวบอกตอนนี้แจ้งความเป็นคดีแพ่งอยู่ถ้าคู่กรณีไม่ยอมไกล่เกลี่ย ฟ้องคดีอาญาต่อเลยได้ไหมคะ หรือจะต้องจบคดีแพ่งก่อน ผมไม่แน่ใจว่าคุณแมวเหมียวนี่
แก้ภายใน30
นะฮะเป็นเรื่องพิพาทเกี่ยวกับอะไรครับ
ไม่งั้นเขาจะฟ้องศาลทุจริตอะไรของเขา
นะฮะ เพราะถ้าคุณ คือไม่ยอมไกล่เกลี่ยจะไปฟ้องคดีอาญาเลยเหรอ นะครับผมไม่แน่ใจว่ามูลเหตุ หรือประเด็นพิพาทที่เกิดขึ้นนั้นเป็นประเด็นที่เกี่ยวข้องกับคดีแพ่งหรือคดีอาญา ถ้าเป็นเรื่องคดีแพ่งแล้วเขาไม่เจรจา นะครับก็ต้องไปว่าการตามกระบวนการของคดีแพ่ง จะไปใช้คดีอาญาไม่ได้ เพราะมันอยู่คนละฐาน นะครับอยู่ในกลุ่มของ นะฮะคดีแพ่งแต่ถ้าเป็นเรื่องคดีอาญา และบางคดีอาญานั้นนะครับเป็นความผิดที่ยอมความได้พอเป็นความผิดยอมความได้ก็สามารถที่จะเจรจาไกล่เกลี่ยกันได้ พอเจรจาไกล่เกลี่ยแล้ว นะจบ คดีก็ยุติตามมาตรา 39 ของพรบ ของปวิอาญา นะครับก็ยุติกันไป นะฮะถ้าไม่เจรจาก็ดำเนินการตาม กฎหมายอาญากันต่อไปอันนี้คือกระบวนการขั้นตอนนะครับของการดำเนินการ
เสียงรอนะทำเสียงรอนะ
คือคนหน้าตาดีเสียงจะหล่ออยู่แล้วฮะ
นะ เสียงรอนะ
<laughs> มีคนแซวว่าเสียงหล่อ
ข้าวเลยอ่ะ ภาคเก้าภาคเก้า
อ๋อฉ้อโกงค่ะ
ภาคเก้า
อ๋อโอเคครับนั่นก็ได้ครับถ้าเป็นคดีอาญาก็นะฮะไม่เจรจาก็ไปทางอาญาต่อแต่ในบัญชีม้านะครับส่วนใหญ่ก็จะตกเป็นเหยื่อ แล้วก็ยอมที่จะขายบัญชีขายบัตรประชาชนเพื่อไปจดบัญชีม้า นะครับก็นะครับต้องยอมรับในการกระทำ ไม่ต้องไปขอใบคัดแยกใช่ไหมครับ ผมเคยตรวจแบบออนไลน์ มันมีสองอย่างนะครับในกรณีเรื่องของการที่จะต้องไปขอใบรับรองจาก
น่าจะมีสำนวน
เรื่องของทะเบียนประวัติอาชญากรนั้นบางคนต้องการใบเพื่อไปยืนยัน
การเงิน
นะฮะไปยืนยันนะครับว่าตรวจแล้วไม่เจอ ก็ต้องมาขอ นะมาขอใบรับรองได้ มาขอตรวจได้ครับ เสียค่าธรรมเนียม100 บาท นะครับค่าธรรมเนียม100 บาทก็จะได้ใบรับรองไป นะครับ
ครับ
จ้ะ
นี่นะ
พี่แก
แคทอยู่ไหมครับ
ว่าอะไรคะ
มีคนถามผมว่าคุณจะกินทุเรียนไหม
อ่ะโอเคครับก็ พอสมควรแก่เวลาขอบคุณ ทุกท่านนะครับที่สละเวลาในการ รับฟังรายการ ในช่องนิติกรสำนักงานตำรวจแห่งชาติ นะครับขอบคุณนะครับทุก กำลังใจนะฮะที่มอบ ของรางวัลมาให้นะฮะและขอบคุณแฟนรายการทุกท่านนะครับที่กดติดตามกดไลค์ นะครับและกดแชร์ช่อง ดีๆสาระดีๆนี้ให้กับ นะครับผู้อื่นนะครับได้เข้ามารับฟัง นะครับแล้วก็สามารถที่จะสอบถาม คำถามมาได้นะครับก็จะตอบให้อันไหนตอบไม่ได้ก็จะหาคำตอบมาให้ นะครับสำหรับวันนี้กับผมพันตำรวจโท ดร.PRACHCHA KRAMONNITITAM นะครับขออนุญาตลาท่านผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่ก็ต้องวันจันทร์เลยนะครับพรุ่งนี้ติดภารกิจ
เป็นก็เป็นผู้หญิงไง
พี่รู้ไหมครับ คนเดียวที่สั่งโจ๊กได้คือลูกค้าร้านโจ๊ก
รับเดี๋ยวพี่บอกนะว่า
มุก เยอะนะคุณคิดคุณเดือดคิดแต่ว่าคนที่สั่งโจ๊กได้คือลูกค้าใช่ไหมถูกต้องฮะถูกต้องครับ <laughs> นะ ผมเป็นนายกซะด้วยนะ อ่ะโอเคครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่นะครับวันจันทร์นะครับพรุ่งนี้ไม่ได้จันทร์นะฮะติดภารกิจนะครับไป สัมภาษณ์นะครับในเรื่องของ นะ อาจารย์พิเศษนะครับเป็นอาจารย์พิเศษที่มหาลัยแห่งหนึ่งนะฮะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ว่าเด็กแล้วก็ว่า ตัวเล็ก